มาเลยครับ 2 ทีมที่น่าเชียร์ในวันนี้ตามสไตล์มิสเตอร์ห่านวางบอลนะครับ มาวิเคราะห์กันที่คู่แรกครับเชลซีกับทางลีเกียวอร์ซอนะครับ คู่นี้เนี่ยถือว่ากลายเป็นบอลคนละเกรดทรงเกมห่างชั้นกันไปเลย หลังจากที่เกมแรกสิงห์บลูเองไปบุกไปตุนสกอร์มาถึง 3 ประตู ส่วนทางฝั่งของทีมเยือนตอนนี้ก็แทบจะตกรอบไปแล้วทั้งลำนะครับหลังจากแพ้คาบ้านมาในเกมแรก เพราะว่าคุณภาพทีมแล้วก็ทรงบอลมันคนละชั้นอย่างที่บอกกันจริงๆนะครับอย่างไรก็ตามเกมวันนี้เนี่ยคือการแสดงสปิริตครับพวกเขาเองหวังมาเล่นแบบเต็มที่ แม้ว่าจะรู้ตัวอยู่แล้วว่าแทบจะไม่มีโอกาสในการผ่านเข้าสู่รอบต่อไป แม้ว่าเกมนี้เองบรรยากาศของเจ้าถิ่นเนี่ยจะเต็มไปด้วยบรรยากาศมาคุที่ดูแล้วแหมน่าจะเป็นบอลอั้นเหลือเกินนะครับหลังจากเกมลีกเนี่ยเพิ่งเสมอมา 2 เกมติดนะครับแถมผลงาน 5 นัดหลังสุดก็ขัดใจแฟนด้วยสถิติชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ 1 เพราะว่าชนะแค่เลสเตอร์กับสเปอร์เท่านั้นครับเพราะฉะนั้นมองมุมวันนี้แล้วก็ขอกัดฟันเชียร์ทางทีมเยือนแล้วกันนะครับส่วนสิงห์บลูดูทรงคงไม่ถึง 3 นะครับคิดว่าวันนี้ทีมเยือนสู้ตายครับบุกแพ้แค่ 2-0 เท่านั้น มาปิดท้ายกันที่คู่ใหญ่เลยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับโอลิมปิกลียงครับวันนี้ เป็นปีที่ยิ่งเล่นยิ่งแย่ในรอบหลายสิบปีจริงๆนะครับสำหรับทางพลพรรคปีศาจแดง ที่ตอนนี้อาจเหลือทางรอดแค่ทางเดียวก็คือการจบฤดูกาลด้วยการคว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรป้าลีกเท่านั้น และหลังจากเกมแรกที่ทั้งสองทีมเสมอกันที่บ้านของลียงมา 2-2 ซึ่งหลังจบเกมครับทีมเจ้าถิ่นในวันนี้ก็ได้พบปัญหาใหม่นะครับเมื่อองเดรโอนาน่านายด่านตัวแสบดันแผงฤทธิ์พลาดเสียถึง 2 ประตู จนรูเบนอโมริมกุนซือของทีมถึงกับหัวเสีย แล้วก็ต้องสั่งเบรกเจ้าตัวครับพักไว้ในเกมที่พบกับทางสาริกาดงนิวคาสเซิลก่อนแพ้เละไป1-4 ทำให้วันนี้นั้นพลพรรคทางปีศาจแดง ต้องเอาชนะตัวเองให้ได้ก่อนก่อนที่จะมาเอาชนะลียง เพราะว่าทางทีมเยือนเองก็มีสถิติที่เยี่ยมมากครับบนเวทียูโรป้าหลังไร้พ่ายมา 12 นัดติด รวมถึงฟอร์มที่เจอกับทีมจากอังกฤษด้วยนะครับพวกเขาก็แข็งแกร่งกว่าเพราะว่าแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นจาก 9 เกมหลังสุดครับด้วยผลงานชนะ 4 เสมอ 4 ครับเพราะฉะนั้นมองมุมวันนี้แล้ว ขอกัดฟันเชียร์ทีมเยือนครับเชียร์ลียงลงเป็นยิงยิงแล้วไม่แพ้ครับคิดว่าวันนี้น่าจะบุกเสมอกับทางแมนยูได้เป็นอย่างน้อย 1-1 หรือว่าอาจจะมีดีจนถึงขั้นเบียดชนะเลยนะครับ